ทีมนักแสดงซีรีส์รักนี้ชั่วนิดนิรันดร์ทำบุญที่วัดพระรามเก้าไร้เงาพระเอกติ๊กเจษฎาพร มากันที่ทีมนักแสดงของเรากันบ้างดีกว่านะคะจากซีรีส์รักนี้ชั่วนิดนิรันดร์ กับ Autumn in my heart นะคะไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยหรือเปล่า
ค่ะ
ไปทำบุญ
อ๋อไปกันยกทีมเลยไหม
ถูกต้องนะคะอาจจะเป็นเหมือนกับว่าการบวงสรวงไปในตัวหรือเปล่านะคะที่วัดพระรามเก้าค่ะ
ค่ะ
หลังออดิชั่นจนได้ตัวแสดงในซีรีส์เรื่อง Autumn in my heart รักนี้ชั่วนิดนิรันดร์เรียบร้อยแล้วเช้านี้ทีมนักแสดงนำโดยนางเอกสาว Aom Sushar ปั้นจันกี AF5 เกรซ AF7 และแม็กกี้อาภาร่วมกันทำบุญเอาฤกษ์เอาชัยที่วัดพระรามเก้าส่วนพระเอกของเรื่องหนุ่มติ๊กเจษฎาพรนะคะและโปรดิวเซอร์อย่างหนุ่มอนันดาติดภารกิจไม่สามารถมาได้ค่ะ
ก็วันนี้พวกเรานักแสดง Autumn in my heart นะคะ ก็มาทำบุญเป็นครั้งแรกด้วยที่พวกเราได้เจอกัน แล้วก็มาทำบุญร่วมกันเป็นสิริมงคลให้กับละครค่ะ พวกเราทุกคนเนี่ยมาจากการออดิชั่นแล้วก็ เหมือนได้ลองไปเล่นใน character ที่เราจะเข้าในเรื่องอะค่ะ ก็เลยลงตัวที่ทุกคนที่เห็นอยู่นี้ค่ะ ละครเรื่องนี้เป็นละครที่มีทุกคนมีภาพจำอยู่แล้วว่า ดียังไง ทุกคนก็อินไปกับละครเรื่องนี้ เราก็ยากที่จะแบบโอ๊ยทำให้เขาเชื่อว่าเราเป็นตัวละครที่เขาเคยดูอยู่แล้ว แล้วก็ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เป็นโจทย์ที่พวกเราทุกคนต้องทำการบ้านนะคะ
ภูมิใจที่ได้ร่วมแสดงด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามีพี่อนันดานะครับเป็นโปรดิวเซอร์นะครับรวมไปถึงได้ผู้กำกับพี่การนะครับที่ เขาเป็นเหมือนแบบสิ่งใหม่ๆ ที่ได้ร่วมทำพร้อม ๆ กันนะครับ พวกเราทุกคนก็ยินดีที่จะ ได้ร่วมกับโปรเจกต์นี้
ครั้งนี้ก็จะรู้สึกว่าสเกลมันจะใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยครับมันใช้เวลาถ่ายทำนานแต่ว่า รวมๆหลังจากเวิร์กช็อปทำ pre-pro ทุกอย่างไปก็หลายๆอย่างก็ เข้าที่แล้วล่ะครับโครงสร้างของบทประพันธ์มันบังคับไว้แล้วล่ะครับว่าเรื่องราวมันจะถูกเล่าร้อยเรียงเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับมันไม่น่าจะหลุดออกไปจากตรงนั้นได้แต่ว่า ทำยังไงให้ความเป็นไทยของเราเวอร์ชั่นของเรามันไม่ซ้ำใครอะไรเงี้ยครับอันนั้นน่าสนใจกว่าแต่ว่าเรื่องสถานที่ถ่ายทำภูมิประเทศเราอากาศเราไม่หนาวเท่าเขา อะไรที่เราเรียกว่าความสวยของบ้านเราอะครับอันนั้นคือสิ่งที่ผมพยายามสื่อสาร
พี่อนันดาเป็นไงบ้างคะ
อนันดาเราสนิทกันข้างนอกด้วยมากกว่ามันก็เลยมีมากกว่าเรื่องงานนะครับก็คุยกันเรื่อยๆฮะคุยกันเรื่อยๆ
แต่ว่าก็ให้อิสระความคิดเต็มที่เลย
ก็ฮะก็คงตัดสินใจเลือกกันแล้วอะไรเงี้ยฮะก็ต้องเชื่อมือกันบางประมาณนึงครับ
ซึ่งในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ทีมงานจะยกกองไปถ่ายทำกันที่จังหวัดเพชรบุรีเป็นที่แรกค่ะ ก่อนที่จะเดินทางไปหัวหินอีกเป็นเวลา 3 เดือนเต็มค่ะ
กว่าจะได้ชมก็ประมาณปีหน้าโน่น
เขาต้องพิถีพิถันนะในเรื่องของละครเรื่องนี้เนาะ
เขาบอกถ่ายแบบหนังเพราะฉะนั้นจะถ่ายทอดแบบว่าโอ้ยอารมณ์แบบเป๊ะมากแล้วก็เป็นระบบ HD ด้วย
โอ้โหคมชัดที่ True Vision ที่เดียวนะคุณผู้ชม
ถูกต้องค่ะ